จับกง
วันนี้คุณป้ามาห่อข้าวต้ม เป็นข้าวต้มใบมะพร้าวเนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนี่ พรุ่งนี้แซนโดนตาใช่ไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เริ่มไหว้แล้วเพื่อนเริ่มไหว้ไม่ใช่เริ่มไหว้ เขมร เขมรก็พูดภาษาไทยเนาะ
นางเยอะมันก็ได้
เริ่มไหว้เนาะพรุ่งนี้เริ่มไหว้ตายายแล้วเนาะบรรพ
เยอะ
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปเนาะพรุ่งนี้ ก็
นางเจ้า
ชาวบ้านมีความเชื่อว่า นำข้าว นำอาหารและก็เครื่องดื่มมาเซ่นไหว้เนาะ ตายายปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ล่วงลับไปก็จะได้มา ทานอาหารที่บ้านเนาะ เชื่อว่าจะ เขาจะปล่อยผีปล่อยวิญญาณออกมาเนาะในวันศาสตร์
ลอยตั้งแต่ปีนี้เฮ้ย
เขาเริ่มปล่อยมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนั่นเพื่อน
ดูจะชวน เริ่มเริ่มจะลอย
ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว ความเชื่อของชาวบ้าน ในสมัยโบราณเนาะ
ดังทรง
ที่สืบต่อกันมา วันนี้เป็นวันที่สามสิบ
คน
ชาวบ้านจะเริ่มไปวัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเพื่อนแต่วันไหว้จริงๆก็จะเป็นวันที่ วันที่หนึ่งกันยาเนาะวันที่หนึ่งตุลาเนาะวันที่หนึ่งตุลา จะเริ่มไหว้ จะเริ่มเรียกตายายให้มากินอาหารที่บ้าน
วัดมาหลายวัน
ไปวัดมาหลายวันแล้วตายายก็ไปกินที่วัดก่อนหลายวันแล้ว ตอนนี้ก็วันที่หนึ่งถ้าวันที่หนึ่งก็จะมากินที่บ้านเนาะ ทานอาหารที่บ้าน
บ้านโอเยอะตึกก็ได้โอตรา
อันนี้ก็จะห่อข้าวต้มเนาะ เริ่มห่อข้าวต้มตั้งแต่วันที่สามสิบเพื่อนพรุ่งนี้ก็จะไหว้เนาะ
มัน
การห่อข้าวต้มใบมะพร้าว ใบมะพร้าวช่วงนี้ก็แพงเนาะเพราะว่าหายากต้นมะพร้าวทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่า ชาวบ้านจะเริ่มปลูกบ้านติดๆกันต้นมะพร้าวก็ต้องตัดออกก็เลยไม่ค่อยมีใบมะพร้าวนี่ ใบมะพร้าวจะแพงมากเลยเพื่อน มัดเดียวประมาณยี่สิบใบนี่ซื้อมาห้าสิบบาทยี่สิบใบห้าสิบบาทนั่นเพื่อนในตัวเมืองสุรินทร์เราแพงมากเลยใบมะพร้าวนี่ อันนี้ต้องซื้อเนาะทุกวันนี้ต้นมะพร้าวหายากแล้ว เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านไม่ได้เพราะว่าบ้านจะติดติดกันเนาะ กลัวต้นมะพร้าวหรือลูกมะพร้าวหล่นลงมาเนาะใส่ คนที่เดินไปเดินมาเนาะก็เลยต้องตัดต้นมะพร้าวออกก็เลย แต่ละบ้านบางบ้านก็ไม่มีต้นมะพร้าวเลยเนาะ บางบ้านก็มีอยู่บ้างต้นสองต้น ก็เลยหายากต้องไปซื้อใบมะพร้าวเวลาห่อข้าวต้มเนาะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ต้องเอาออกหมดอยู่ใกล้บ้านไม่ได้เนาะอันตรายนิดหนึ่ง ใบมะพร้าวแพงมากเลย สองบาทห้าสิบหรือเปล่า ใบหนึ่งถ้าถ้าห้าสิบบาทได้ยี่สิบใบ ก็เราลืมนับดูว่ากี่ใบเมื่อกี้ประมาณยี่สิบแล้วเนาะ อืมประมาณยี่สิบใบเลย ถ้ายี่สิบใบ
มันเจอมเมลมันเจอมรวยเจแต่
ใส่เกลือด้วยบ่อ๋อ ถ้ายี่สิบใบ ถ้ายี่สิบใบห้าสิบบาท ใบละกี่บาท จะถามคุณป้าดูก่อน
อารองกี่รู้กี่ก็กี่ติ้งกี่รถกี่แค่ ห้าสิบบาทบานเศษ
ถึงสี่สิบใบบ่
เศษเศษนี่
อ๋อถ้าถึงสี่สิบก็ประมาณ ใบละบาทมั้ง สี่สิบกว่านี่บาทกว่าๆเลย แต่ถ้าจริงๆก็ใบละสองบาทแล้วเนาะเห็นเขาส่งจริงๆคุณป้าชิมดูว่าเค็มแล้วยัง <laughs> บรรยากาศตอนเช้าเนาะหลังจากไปวัดมาแล้วก็มาห่อข้าวต้มเพื่อนไว้ไหว้พรุ่งนี้เนาะ ไหว้ตายายที่บ้านเนาะไหว้กี่วัน
ง่าย เอาคือ
หนึ่งวันหรือสองวันนี่แหละ
เยอะ
แล้วก็ไปส่งตายายเนาะถึงวันสุดท้ายก็ไปส่งตายาย วันนี้ก็ห่อข้าวต้มเนาะขนมทำวันก่อนแล้วเพื่อนหลายอย่างโอ้แถวเมืองสุรินทร์ขนมเต็มไปหมดเลยตามริมทางริมอะไรผลไม้กับขนมเนาะช่วงนี้คนเยอะมากแน่นมาก นี่ คุณป้าก็ยังไม่ได้ซื้อน้ำยังไม่ได้ซื้อเครื่องดื่มเนาะ
ซื้อหลัง
ซื้อแล้ว
ติงออยเป็นซาล
ซื้อไว้ก่อนแล้วอ๋อ <laughs>
ติงตราง ตึกเอ็ม
เครื่องดื่มหลากหลายชนิดเลยต้อนรับตายายมา ทานอาหารที่บ้านเนาะวันพรุ่งนี้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า <laughs> มองไม่เห็นแต่ว่ามีความเชื่อแบบนั้นเนาะเพื่อน
บา
ว่าตายายต้องมาเนาะ
เสกเอากระกระติง อันโหติงเด็ก
พรุ่งนี้ต้องหาซื้อพวกกับข้าวเนาะเพื่อนกับข้าวอาหาร
โยตรัง
สดๆนะเอามาทำกับข้าวเนาะ เพราะว่าต้องถ้าซื้อมาก่อนก็ต้องแช่ไว้อันนี้ต้องไปซื้อวันที่จะไหว้จริงๆเอามาทำสดๆใหม่ๆเลยเพราะว่าตายายมา ปีละครั้งหนึ่งก็ต้องทำอาหารดีๆเนาะ อันนี้ก็ ห่อข้าวต้มก่อนวันนี้ ขนมก็ทำวันก่อนแล้ว เริ่มทยอยทำตั้งแต่วันก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าต้องทำหลายอย่างทำทีเดียวหลายอย่างไม่ได้เนาะคนเดียว
นี่น่าเกิดตัวกระเม็ด
มีดอะไร
นี่อุ้มกัดคุย
นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอ๋อ ชาวบ้านก็จะเริ่มห่อข้าวต้มวันนี้แหละเพื่อนโอ้เมื่อวานไปซื้อใบมะพร้าวนะโอ้คนหาซื้อแต่ใบมะพร้าวเต็มไปหมดเลยเมื่อวานนี้ ใบมะพร้าวก็จะเป็นมะพร้าวใบมะพร้าวอ่อนเนาะข้างในแบบนี้เนาะเพื่อนนี่สีขาว
นี่เยอะยืดมาเขาไอ้เจ้า เดี๋ยวยืดมันจอลเขาจอล
ๆเดี๋ยวสลายนู่นเจง เดี๋ยวสลายเสลอะเจง
เออ
นี่ นึ่งข้าวเพื่อนนี่นึ่งข้าวไอ้อะไรนะเขาเรียกข้าว ต้องคั่วให้เข้ากันก่อนเนาะ คั่วกับน้ำมันมะพร้าวกับกะทิมะพร้าวก่อน ข้าวสารจะต้องแช่ไว้ก่อนแล้วก็เอามาคั่วใส่กับเอ กับกะทิมะพร้าว คลุกกับกะทิมะพร้าวไม่ใช่คั่วคลุกกับกะทิมะพร้าวก่อนกะทิมะพร้าวก็ต้มไว้ก่อนแล้วเนาะ แล้วก็ บางคนก็ใส่ บางคนเขาจะใส่อะไรนะ เม็ด เม็ดถั่วดำเนาะบางคนใส่ถั่วดำไปด้วย แต่คุณป้าไม่ใส่ใส่แต่กล้วยข้างในเนาะ กล้วยก็จะปาดเป็นชิ้นๆแบบนี้ยาวๆแบบนี้เนาะใส่เข้าไป คุณป้าจะใส่กล้วยแทนเนาะที่จริงบางคนก็ใส่กล้วยด้วยเม็ด เป็นเม็ดถั่วด้วยแต่ว่าคุณป้าก็บอกว่าเกะกะมากกว่าไม่ใส่ก็เลยใส่แต่กล้วยเนาะ ห่อ ด้วยใบมะพร้าวเนาะส่วนใหญ่ก็จะใช้ใบมะพร้าวห่อ สมัยโบราณก็จะเป็นแบบนี้แหละ สมัยก่อนต้นมะพร้าวเยอะก็จะปีนต้นมะพร้าวเพื่อนเอาไปปีนเอา ปีนขึ้นไป เก็บต้นใบมะพร้าวบนต้นมะพร้าวสูงๆเนาะ แต่ทุกวันนี้มะพร้าวไม่ค่อยมีก็เลยต้องซื้อ ใบมะพร้าวเนาะ ก็เลยราคาสูงนิดหนึ่งช่วงนี้ สูงเฉพาะช่วงวันสารทเนาะใบมะพร้าว ราคาเนาะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้า
นี่นี่ได้ที่ตรง
ตื่นมาห่อข้าวต้มเนาะบางคนก็ยังไม่ได้ห่อไปเมืองก่อนบางคนนี่ <laughs> บางคนมัวแต่ไปเมืองยังไม่ได้ห่อ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สามสิบ ก็เลยต้องรีบไปเมืองไปธนาคารเนาะบางคน ยังไม่ได้ห่อข้าวต้มสงสัยจะกลับมาค่อยห่อ <laughs> แต่คุณป้ายังไม่ได้ไปเพราะว่าคนเยอะวันนี้ไปวัดเสร็จก็กลับมาก็ห่อข้าวต้มเนาะ เป็นบรรยากาศช่วงเช้านำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี เนาะเป็นการห่อข้าวต้มในวันสารทเนาะประเพณีโบราณของ จังหวัดสุรินทร์เราเนาะ นำมาฝากเพื่อนตอนเช้า ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะจากช่องวิถีคนสุรินทร์ ที่เราได้นำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ตอน ทุกๆครั้งเนาะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเพื่อน